อ่ะดูเครื่องบินแล้วก็รีวิวเลย โอเค
สวัสดีค่ะ ช่องต้อมฟิชออนและแอปช็อปหน้าไม้ยิงปลานะคะ วันนี้จะมารีวิวงานทั้งหมดห้าลำอ่างานชุดนี้จะเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดนะคะ ประดู่ จริงๆงานมันต้องออกตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าพอดีติดมรสุมก็เลยจะอ่าออกเป็นอาทิตย์นี้นะคะ ทั้งหมดห้าลำ เดี๋ยวเราดูลำแรกกัน ตัวนี้จะเป็นประดู่ลายเสือนะคะ ตัวนี้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดอุบลไม่ยกแก้มสองด้าน เป็นรางกลม ร้อยเก้าชักแปดสิบตัวนี้ลูกค้า request มาว่าแกะ checker ด้วยจริงๆต้องติดหูกวินด้วยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้แกะเดี๋ยวจะแกะอ่าเดี๋ยวจะติดให้ตอนลูกค้ามารับงาน เพราะว่าเป็นลูกค้าในจังหวัดเรานะคะ ตัวนี้แกะ checker ตรงนี้แกะกระโจมมือ ประดู่ลายเสือเขาก็จะมีความพิเศษหน่อยนะคะนิดนึง เห็นลายไม้ไหม ชุบชุบชุบเป็นปีก roller นะคะ roller เดี่ยว รางกลม ตัวนี้ไล่เบาเรียบร้อย ให้ดูอีกด้าน ตัวนี้ที่เหน็บกระบอกจะเป็นท่อสองนิ้วนะคะ ส่วนใหญ่ที่ค่ายเราจะใช้สองนิ้ว แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหน request มาบอกว่าอยากได้เป็นนิ้วครึ่งก็มีนะคะ แจ้งรายละเอียดได้ ส่วนกระบอกที่สอง ตัวนี้จะเป็นรางกลม ร้อยห้าชักเจ็ดสิบหก อันนี้บิด สำหรับคนที่ถนัดขวานะคะ เป็นงานบิดขวา ตัวนี้ไม้สวยเหมือนกัน เพราะว่า เป็นสองสี แล้วแต่ความชอบเนาะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ แต่ว่าส่วนตัวแอดมินว่าสวย ตัวนี้ปีกยาว สี่สิบห้า ตอนนี้พี่ตั้มเขาเปลี่ยนใหม่นะคะ สเปคปีกจาก สี่สิบสอง จะเป็นปีก สี่สิบห้า ทั้งหมดไล่เบาเหมือนกัน รางกลม ร้อยห้าชักเจ็ดสิบหก อันนี้รู้สึกว่าจะส่งลูกค้าที่จังหวัดตาก ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> เพราะว่าส่งพร้อมกันห้ากระบอกก็จะมีสับสนบ้างเล็กน้อย ไปค่ะ ไปดูกระบอกที่สามกัน ขออนุญาตนะจ๊ะ ช้านิดนึง โอเค อันนี้เป็นทรงไม่ยกแก้มสองด้านนะคะ ยิงได้ซ้ายขวาค่ะสำหรับคนที่ ไม่ยกแก้มสองด้าน เป็นอ่าสเปคค่ายนะคะ standard ของค่าย รางกลม ร้อยห้า ชักเจ็ดสิบหก ปีก roller สี่สิบห้า อ่าราคาห้าพันของที่ค่ายนี่คือเป็นพร้อมปีก roller นะคะบางลูกค้าบางคนเข้าใจว่าห้าพันนี่เป็นปีกค้างคาวหรือเปล่าอะไรเงี้ย เป็นปีก roller ค่ะ เป็นงาน standard ไม้ประดู่เหมือนกันลายสวยค่ะ เซตนี้ประดู่สวยทุกลำ บอกเลยว่าสวยทุกลำ ต่อไป เรามาดู กระบอกนี้ อ๋อกระบอกเมื่อกี้ลืมบอกไปส่งนครสวรรค์ <laughs> ตัวนี้จะเป็นน้อง มินิ น้องตัวเล็กๆของค่ายเรา เล็กแต่แรง รางกลมร้อยหนึ่ง ชักเจ็ดสิบสองค่ะ ตัวนี้สวยนะ ดูดูมีตาไม้ มีความพิเศษไม้แต่ละตัวเขาจะมีความสวยเฉพาะของเขานะคะ เขาจะมีความเฉพาะ เพราะว่างานไม้ที่ค่ายจะเป็นงานฝีมือ ก็จะมีความเฉพาะของเขาแต่ละตัวแต่ละลำสวยต่างกันค่ะ เป็นปีก roller สี่สิบห้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ช่วงช่วงชักจะสั้นกว่าเพื่อนหน่อยเพราะว่าชักเจ็ดสิบสอง โอเค ต่อไปลำสุดท้าย ตัวนี้จะพิเศษหน่อยค่ะ เพื่อนเขาอุดหนุนกันเพื่อนพี่ต้อม
ผมไม่ไม่ต้องรีวิวแล้วตัวนี้
ตัวนี้
ไม่ต้องรีวิวแล้วไม่ต้องรีวิวแล้ว
ตัวนี้ พี่ต้อมรีวิวทำรีวิวพิเศษไปให้แล้วนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องกระบอกนี้ไม่ต้องไม่ต้องรีวิวของเพื่อนเอาไปเก็บไปเก็บไม่ต้องรีวิวไม่เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ของเพื่อน แต่ว่ากระบอกนี้เบาเบานะ
ไม่ไม่ไม่ต้องมารีวิวของเพื่อนสนิทกันเอาไปเก็บเอาไปเก็บไปเก็บไม่ต้องรีวิว
ให้ลูกค้าดูหน่อย อันนี้สวยไม้สวยเหมือนกัน เป็นทรงอานม้านะคะ เพื่อนสนิทพี่ต้อม เป็นเพื่อนตั้งแต่รู้สึกตั้งแต่ประถมมัธยมอ่าเรียนด้วยกันหมู่บ้านเดียวกัน เขาก็ โอเคนะยังยังมีความอุดหนุนเพื่อน <laughs> อันนี้ไม่ได้ให้ฟรีนะคะ คือเป็นเพื่อนกันก็จริงแต่ว่าพี่เขาก็อุดหนุนกันมา
เพื่อนกันต้องอุดหนุนกันครับอย่าขอฟรีฮะ
ขอเราเราไม่ได้ให้ฟรี
ธุรกิจของเพื่อนจะได้ไปได้ฮะ
ทีนี้ เสียบนก เป็นรางกลม ร้อยห้า ชักเจ็ดสิบหก ปีก roller เหมือนกันนะคะ roller เดี่ยว roller เดี่ยวสี่สิบห้าไล่ไปให้เรียบร้อย ตอนนี้ส่งไปที่จังหวัดอุดรบ้านเกิดพี่ต้อมเอ้ยไม่ใช่บ้านเกิดสิ
ไม่ใช่
เป็นบ้านบ้านของพี่ต้อม เพราะว่าบ้านเกิดพี่ต้อมเขาอยู่ที่ขอนแก่น
บ้าน บ้านไม่ได้เกิดแต่บ้านอาศัย
เป็นบ้านที่ที่อยู่ตั้งแต่เล็กจนโต อย่างนี้
โอเค
จริงๆกระบอกนี้พี่ต้อมเขาทำรีวิวไปแล้วเรียบร้อยทำพิเศษให้เพื่อน ก็เลยมีความพิเศษกันหน่อยเพราะว่าเพื่อนเพื่อนรักกันเขาเขาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กก็เลยขอพิเศษให้นิดนึงอันนี้เรามารีวิวรอบรอบที่สอง งานทุกตัวเราจะ test ให้ก่อนนะคะ test ให้ก่อนส่งทุกตัว test ความเรียบร้อย test อ่า test ไก test ระบบให้แล้วก็จะส่งให้วันนี้ค่ะ แต่ทีนี้พองานออกพร้อมกันหลายตัวก็เลยค่อนข้างที่จะใช้ เวลาแพ็คของนิดนึง อาจจะล่าช้าหน่อย แต่ก็ส่งจะพยายามส่งให้ทันวันนี้ค่ะยังไงก็ต้องวันนี้ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่สนใจงานนะคะถ้าเป็นงานสเปคค่ายถ้าเข้ามาสอบถามแล้วก็เราจะไม่เก็บมัดจำแต่ว่าถ้าเป็นงานที่นอกเหนือสเปคค่ายก็จะมีมัดจำนะคะราคา อย่างพวกไม้อ่าหายากหรือสเปคที่นอกนอกเหนือจาก งานค่ายอย่างงานค่ายจะมีสเปค อ่ารางกลมร้อยหนึ่งชักเจ็ดสิบสองรางกลมร้อยห้าชักเจ็ดสิบหก รางกลมร้อยเก้าชักแปดสิบตัวนี้จะเป็นอ่า standard ของค่ายนะคะ ส่วนช่องทางการติดต่อก็จะเป็น Facebook ต้อมฟิชออนนะคะแฟนเพจเหมือนกันต้อมฟิชออน แล้วก็ช่อง YouTube ก็จะเป็นชื่อเดียวกันนะคะเป็นภาษาไทยชื่อต้อมฟิชออนส่วน ไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สอง หก เก้า สาม ห้า ค่ะกดตรงที่ค้นหาแล้วก็จะเจอเลย แล้วก็ฝากอีกช่องทางนึงจะเป็นของคุณแอปนะคะ เพื่อนที่ทำพานท้ายสวยๆให้ ก็ทำงานร่วมกันค่ะชักอ่าทางทางไหนก็ได้ก็เข้ามาคุยงานกันได้ ถ้าสนใจงานฟรีแลนซ์ก็รอติดตามได้ที่หน้าเพจพี่ต้อมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดมินจะเป็นคน อ่า อัปเดตผลงานให้เรื่อยๆ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทางทุกช่องทางด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมา test ระบบ safe ไกนะครับกระบอกแรกประดู่ลายเสือตัวนี้ชักแปดสิบนะครับ เดี๋ยวขึ้นยางก่อนนะฮะ อู้ ชักแปดสิบนี่ก็จะขึ้นตึงเนี่ยฮะนี่ฮะ safe ขึ้นได้ปกติฮะขึ้น safe เหนียวไกไม่ลั่นโอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาลอง test ยิงขวดกันนะฮะผม เดี๋ยวหาขวดกันนะ นี่ขวด ขวดไม่มีน้ำด้วย โยนไปไหม มองเห็นไหม โอเคไม่บังเป้านะ โอ้โหแรงมาก
โอ้ป้ายิงคนกลัวแล้ว
ชักแปดสิบนี่แรงมากนะฮะเดี๋ยวเบี่ยงฝั่งก่อน พอดี โยนแล้วขวดมันปลิวไปด้านซ้ายนะ อ๋อ นี่นะฮะ เดี๋ยวแตะกล้องก่อนนะกล้องดับ นี่นะครับ ร้อยสาย โอเคนะครับกระบอกแรกผ่านนะครับจะเทสกระบอกต่อไปครับ กระบอกที่สองนะครับเป็นประดู่เหมือนกันนะครับตัวนี้งานบิดขวานะครับผมชักเจ็ดสิบหกนะครับผมรางร้อยห้า เดี๋ยว test ระบบ safe ไกกันฮะ ทุกกระบอกนะครับของวันนี้ยางที่ใช้ test เป็นยางที่จะแถมให้ไปเลยนะครับผม ถ้ามีรอยบ้างนิดหน่อยก็ไม่ว่ากันนะฮะพอใช้ยางเส้นนี้ test ให้เลยนะครับผม โอเคฮะนี่ ลืมบอก
ถือว่าเป็นการวอร์มยางไปด้วยนะคะ
อ่านี่ safe ขึ้นแล้วเหนียวไกไม่ลั่นโอเคผ่านเดี๋ยวลอง test กันครับ ขวดเดิม <laughs> มันขว้างไปได้ไม่ไกลนะครับเพราะว่ามันมันไม่มีน้ำนะครับผม โอ้โหเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
โยนยิงปั๊บยิงปั๊บ
บอกนี้ก็แรงนะ ระยะนี้ประมาณสิบเมตรนิดๆนะครับผม ไม่ถือว่าไกลมากเพราะว่าขวดไม่มีน้ำครับพอโยนไปมันก็ โยนไปไกลมากไม่ค่อยได้นะครับผม โอเคครับ เฮ้ย ไปแล้วมั้งยัง นี่เลยฮะ ขวดหลุดอยู่ตรงนี้เองนะครับขวดน่าจะฉีกแล้วนะครับผมเพราะว่ายิงไปสองทีแล้วนะครับผมเพราะว่าวันก่อนก็ใช้ขวดนี้ test ไปนะครับผมนี่ฮะหลุดอยู่ใกล้ๆฮะ ถือว่าผ่านอยู่นะครับผม นี่ฮะหลุดอยู่ใกล้ๆฮะขวด เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูแผลนะฮะโอเคครับ นี่นะครับ นี่ขวดมันฉีกตรงนี้ฮะนี่ เนี่ยที่ดึงมาแล้วมันหลุดนะมันชอบฉีกเงี้ยฮะเนี่ย น่าจะเป็นน่าจะเป็นแผลนี้นะฮะที่ฉีกเขาจำได้ว่ายิงใกล้ๆสีขาวอย่างเงี้ย ขวดจะอยู่อย่างนี้ยิงเข้านี้จะเป็นแผลนี้ฮะ นี่ โอเคครับเดี๋ยวเทสกันอีกกระบอกครับ กระบอกที่สามของวันนี้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นรางร้อยห้าเหมือนกันนะครับตัวนี้ไม่ได้ยกแก้มนะครับผมจับได้ทั้งซ้ายและขวา รางร้อยห้าชักเจ็ดสิบหกเหมือนกระบอกเมื่อกี้นะฮะ ตัวนี้ยางยิงครั้งแรกเลยนะฮะ ยางที่แถมให้ลูกค้าครับขึ้นให้เลย นี่ระบบ safe ขึ้น safe เหนียวไกลไม่ลั่นโอเคนะครับผ่านนะฮะ เดี๋ยวมาลอง test กัน ขวดเดิมนะฮะผมดูว่าจะฉีกหรือเปล่าฮะ เฮ้ย ไกลเกิน ยิงไม่โดนนะนี่ใกล้ขนาดนี้ อย่าจ่อ เจ้าของหน้าไม้ก็บอกนี้ต้องขออภัยนะฮะผมโยนขวดไปไม่ไกลครับมันไม่มีน้ำนะ ยิงตอนนี้ประมาณ เจ็ดแปด เมตรได้นะครับผม จะจ่อเลยฮะ ไม่โดนนี่มีอายแน่นอนฮะ ดีฮะที่ยังโดน เดี๋ยวดูว่ามันจะขาดหรือเปล่านะฮะขวด วันนี้ไม่มีขวดเปล่าให้โยนเลยนะขวดโดนเก็บไปขายหมดแล้วนะครับผม ก็เลยพอดีเหลือขวดขวดเดียวครับเป็นขวดเก่ามีรูแล้วนะฮะนี่ นะ นี่ เดี๋ยวแตะหน้ากล้องก่อน ดูฮะนี่ขวดฉีกจนลูกเข้าไปอยู่ในขวดเหมือนเดิมจริงๆมันร้อยสายนะแต่ว่าแผลมันเปิดกว้างฮะลูกมันก็เลย เข้าไปอยู่ข้างในขวดได้มันถอนได้ นี่ฮะ ผ่านนะครับ <laughs> กระบอกไอ้ไอ้กระบอกนี้ยิงใกล้สุดนะฮะประมาณเจ็ดเมตรได้ฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปกระบอกต่อไปฮะ กระบอกสุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นมินิสุดของทางค่ายนะครับผมรางร้อยหนึ่งนะครับผมชักเจ็ดสิบสองฮะเดี๋ยวลอง test ระบบ safe ไกลให้นะฮะ แต่นี้ขึ้นยางง่ายครับชักสั้นกว่าเพื่อนฮะ นี่ขึ้นเซฟ เหนียวไกไม่ลั่นโอเคนะฮะ เดี๋ยวหาขวดกัน ขวดนี้ฮะดำๆนี่แหละฮะ เอาจมแล้ว <laughs> ระยะประมาณสิบเมตรนิดๆนะฮะ เล็กๆอย่างนี้ยิงง่ายนะครับผมผมบอกไว้เลยว่าหลายคนเข้าใจว่ามินิอย่างนี้ไม่แรงไม่จริงนะครับผมอยู่ที่การเค้นยางครับผม อย่างตัวนี้ถ้าชักสั้นเราลองตัดสักอ่ายี่สิบหรือสิบเก้าเซนนะครับผมยาง จะทำให้ความแรง ไม่หนีกับชักแปดสิบนะครับผมแต่ว่าลักษณะการออกลูกจะจะออกไม่เหมือนกับชักแปดสิบนะครับแปดสิบมันจะออกแบบ ออกแบบ smooth นะฮะผมแต่ตัวนี้มันจะออกแบบทื่อๆแต่ว่าแรงครับออกแบบพึกไปเลย เพราะว่าช่วงส่งมันสั้นกว่ากันนะครับผมแต่ ความแรงไม่หนีกันเยอะนะฮะ นี่นะครับผม ขวดดำหน่อยฮะขวดนี้เป็นขวดเก่าที่แช่น้ำอยู่เผอิญเห็นก็เลยเอามายิงครับส่วนขวดนั้นโยนลงไปแล้วจมหายไปเลยครับผมเพราะว่ายิงหลายทีขวดฉีกโอเคครับผมก็ test ให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจ้าของหน้าไม้ทุกกระบอกนะครับผมก็มีของอ่าของเพื่อนผมที่แยกรีวิวให้แล้วตอนนั้นก็ผม test ให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะแพ็คส่งให้นะครับผมสำหรับอ่านะนะที่สนการสนใจงานหน้าไม้นะครับผมผมก็นี่ฮะติดต่อทางช่องทางนี้ขึ้นให้ดูอีกรอบนะครับผม ส่วนราคาอะไรก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอ่าเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ขออนุญาต เอาหน้าไม้ส่งลูกค้าก่อนนะครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ไป ไปส่งหน้าไม้กัน